สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก พี วี พี นะครับอ่ะรูบี้ได้มานะ จัดตามความชอบเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ชอบเปิดไม่ชอบผ่านนะครับ ก็รีวิวนะครับอ่าคลิปเมื่อเช้าวันนี้นะเคียวกะเก้าดาว max นะครับด้วยความที่ว่ามันเป็นเก้าดาว max นะครับบอกไปแล้วนะครับว่าเหมือน modify ครับมันก็เลยเก่งขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะครับบวกด้วยเกียร์ที่ค่อนข้างจะโหด การใช้งานมันก็เลยแบบเฮ้ยเก่งขึ้นมาชัดเจนนะครับแถมเกมแอบ buff damage อ่าแต่ว่าก็ damage เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะก็อย่างที่บอกนะครับว่าอ่าเทนกะเนี่ยผมไปทดสอบแล้วแบบเฮ้ย damage มันมันหนักขึ้นนะครับอ่าเปรียบเทียบกับ Hyper Max คลิปที่ยืมทางบ้านนะพอมาทดสอบเองเนี่ยเฮ้ยตีแรงขึ้นอ่าตีแรงขึ้นอยู่นิดหนึ่งนะครับตัวเคียวกะก็เลยคิดว่าน่าจะ buff ประมาณเดียวกันครับส่วนการปรับทะลุของเคียวกะอ่านะครับหรือว่าจะปรับอื่นๆเพิ่มเติมแบบปรับ status ให้เห็นกันชัดเจนแล้วก็แจ้งอย่างเป็นทางการเนี่ยอันนี้รอดูตัวเกมสถานเดียวเลยนะผมยังไม่การันตีนะครับว่าเขาจะปรับหรือไม่ปรับครับด้วยความที่ว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับกับรอบ อ่าชากะคือปรับให้ทะลุเลยอ่ะมันก็เลยคิดว่าก็น่าจะมีโอกาสเป็นแบบนั้นได้ไหมอ่านะเพราะว่ามันเคยเกิดมาแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเกม Ranger อ่ะฉะนั้นรอดูสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะบทสรุปเลยนะครับอ่าโคโรโบรอบนี้นะถ้าสุดแกร่งนะครับเคียวกะเนี่ยส่วนตัวผมก็ยังมองว่าถ้ามันปรับเป็นทะลุเนี่ยแล้วแบบเกียร์ดีๆเฮ้ยอันนี้น่าจะดีขึ้นแต่ถ้าเกิดสมมติว่ายังเป็นพื้นฐานเหมือนเดิมอ่ะผมมองว่าก็เอาไปตี raid ไปดูคลิปแล้วกันนะตี raid ตีหอคอยเนี่ยช่วยแบบเฮ้ยชัดเจนอยู่เหมือนกันอ่านะครับส่วนเทนกะคือ damage โหดข้ามลึกมากนะครับก็ถ้าจะใช้เป็น damage น้ำผมก็ว่าใช้ระยะยาวได้นะเพราะว่ามันมันเด่นที่ damage ก็มาใช้ damage หรือไปเน้นด่านนะครับว่าแบบต้องใช้ธาตุน้ำตีนะหอคอยอะไรประมาณนี้ครับก็ใช้ดีๆส่วนชูชูเนี่ยเป็นตัวรองที่แบบเฮ้ยก็ทำมาดีเหมือนกันติดแค่ตรงที่ว่ามันไล่เวทช้านอกนั้นคือค่อนข้างใช้ดีจริงๆส่วนเกียร์เนี่ยบอกเลยนะครับว่าเปิดเอาไว้ก่อนก็ได้เผื่อบางคนไม่มีบอสมืดแต่ได้เกียร์ผมได้อย่าง ไอ ดี ห้าเงี้ยก็เดี๋ยวบอสมืดมาอนาคตก็ค่อยไปตามล่ากันใหม่อ่ะฉะนั้นก็เอาตามนั้นแล้วกันชอบก็เปิดไม่ชอบก็ผ่านครับแต่ถ้าเกิดมีทุนอยู่แล้วชอบอยากจัดนะอ่า Ranger Gear Pack ครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเจ้น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็เติมเกมมากกว่า ห้า ปีนะฉะนั้นปลอดภัยไว้ใจได้ครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android นะคือถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดเองได้เลยครับส่วนโปรแกรมจำลองนะครับก็ด้วย ยู จี โฟน นะโปรแกรมจำลองมีหลาย ไอ ดี นะครับอยากจะเล่นด้วยอุปกรณ์เดียวหลายหน้าจอนะครับก็ไปสอบถามร้านค้าเกมไหนรองรับบ้างต้องทำอะไรยังไงครับเดี๋ยวผมไปร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับเจ้น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยเปลี่ยนรวดเร็วใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับ อ่ะวันนี้เปิดกาชากันที่ ไอ ดี หก ไอ ดี ดวงเฮงแห่งปีนะได้รางวัลที่สองครับ ruby เพิ่มมาหนึ่ง ruby วันนี้เดี๋ยวจะมาเปิดเกียร์ส่วนกบอาจจะเปิดครับส่วนการวางแผนมีคนสอบถามเข้ามานะครับตุลาช่วงปลายเดือนนี้เนี่ยมันจะเป็นฮาโลวีนแต่ผมอะ feedback ไปบ่อยมากล่าสุดก็ feedback ไปเขาก็อ่ะลองรับไปฟังดูแต่ผมไม่รู้ว่าจะทำมาทันไหมนะคิดว่าไม่น่าจะทันนะก็สงสัยแค่ว่าทำไมฮาโลวีนเนี่ยอ่ามันเป็นกิจกรรมที่ดูแบบ ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่คือเขาบอกว่ามันด้วยความที่ว่ามันอยู่ในรอบ collabo นะแล้วก็อ่ามันจะไม่เหมือนคริสต์มาสคริสต์มาสคือมันเป็นกิจกรรมอ่ามันเป็นอีเวนท์ที่ใหญ่กว่ากันเยอะเทียบกันไม่ได้อ่าฮาโลวีนมันก็เลยจะเป็นพวกกิจกรรมเล็กๆน้อยๆแบบ login แจกฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นก็คงเป็นประมาณนั้นนะครับก็จะเป็น login แจกเล็กๆน้อยๆครับหรือว่าอ่าไปลุ้นอ่าเกียร์หกดาวในฟักทองอ่าเบื้องต้นก็น่าจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมประมาณสัปดาห์ที่สามมาเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าฮาโลวีนจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่าแต่เบื้องต้นก็ไม่น่าจะมีนะคืออย่างที่บอกว่าอ่ามันติดรอบ collabo นะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆในช่วงปลายเดือนตุลาเราติดตามครับอ่าส่วนเดือนหน้าพฤศจิกาเนี่ยมันเป็นรอบเกียร์กบซึ่งถ้าเอาตามปกติมันก็เป็นเกียร์กบผมไม่รู้ว่าเกมจะออกแบบเกียร์ใหม่ไหมหรือทำอะไรมาขายหรือจะเอาเกียร์อันเก่ามาขายไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าธันวาคมเนี่ยก็จะเป็นรอบ collabo นะครับ collabo เนี่ยแปดดาวจะไปเป็นตกแต่งแล้วนะครับแล้วก็เจ็ดดาวจะไปเป็นป้องกันมันก็เลยดูไม่ค่อยมีอะไรความน่ามีอะไรมันก็เลยจะเป็นในส่วนของคริสต์มาสอ่าเพราะคริสต์มาสคือโหเพียบเลยคริสต์มาสคือมันเกียร์มันล้นเต็มไปหมดเลยนะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะเปิดแบบจุใจก็ไปลุ้นกันคริสต์มาสอ่ะอย่าง ไอ ดี นี้เนี่ยถ้าสมมติผมจะเก็บ ruby ลากยาวเป็นหนึ่งช่วงคริสต์มาสเนี่ยผมจะมีแน่ๆ สามพัน ruby ครับก็คือเปิดคริสต์มาสให้หนำใจเลยครับแล้วก็ไปการันตี collabo แต่ผมมองว่า กลัวดวงมันจะไม่ถึงไม่อยากเก็บสะสมผมก็เลยจะเปิดนะครับอ่าด้วยความที่ว่ามีบอสแล้วก็เปิดได้แล้วด้วยนะครับก็อยากได้เพิ่มเติมเป็นเรื่องของโดรนแน่นอนนะอ่านะครับอยากได้โดรนแน่นอนเพิ่มเติมนะครับหลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะ อ่าเบื้องต้นครับก็สักประมาณสามชิ้น อ่ะมาเปิดกันครับ แล้วก็เปิดกบด้วยนะเพราะเหมือนกบเก้าดาวผมจะขาดแค่ไม่กี่ตัวนะครับก็ไหนๆได้บอสมาแล้วก็จะได้รีวงไปรีวิวไปเลยนะครับ อ่าส่วน Ranger คงไม่เปิดแล้วเพราะว่าผมคงจะเน้นเป็นการ รีวิวนะครับอาเกียร์เปิดไม่ทันแล้ว <laughs> รองเท้าไปแล้วครับปิ้วไปแล้วครับอ่าถ้ารองเท้า ไม่อยู่เอาวันนี้ก็ได้ครับอ่าเพราะว่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ย อ่า skill บวกอันนี้แจ้งก่อนอันนี้จะเป็น damage พิษนะอันนี้จะเป็น damage พิษนะครับก็ skill บวกต้องใส่ให้กับ Ranger ที่มี damage พิษก็คือ เอาไปใส่ให้กับเทนกะ แล้วเรามีเวลา ไอ ดี นี้ครับ อ่าฉะนั้นเดี๋ยวถ้าสมมติเป็นอันนี้ล่ะเป็นนี้พลังชีวิตตั้ง skill ลดแร่ skill บวกเอาหนาโอเคผมเปิด อย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วกันนะผมไม่เปิดบทนะอ่าผมแบ่งเปิดนะครับ อ่าเพราะว่าได้ในส่วนของ อ่าเกียร์บอสละหรือเกียร์รองเท้าบอสนะเอาแค่นั้นพอแล้วครับได้มาละชิ้นเดียวพอ อ่านะเพราะว่าเป้าหมายผมเน้นเอาไปใส่ให้บอสอย่างเดียวนะส่วนใครที่ยังไม่มีบอสก็อย่างที่บอกครับว่าปลายปีนะครับช่วงปลายปลายปีธันวาปลายปลายเลยอ่ะก็อ่ามีความเป็นไปได้ครับที่ธาตุยอดนิยมตัวธาตุมืดเนี่ยอาจจะเป็นบอสมาขายก็ได้เผื่อเกมอยากขายนะก็น่าจะมาได้นะครับ อ่าย้อนเปิดนะครับย้อนเปิดนะไม่เปิดเยอะไม่ทุ่มเทครับเพราะว่าเปิดหมดก็หมดก็เรียงครับ ไม่เหลือซากอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะดวงดีเพิ่มเติมให้ซะหน่อยได้ไหม โอ้โหได้ช่องกลางมาแล้วช่องกลางมีเกียร์ดีๆอยู่หลายชิ้นเลยนะโอ้โหเอานี่ ได้ได้แปดดาวมาครับ เออก็ยังดีนะสำหรับ สายฟรีนะครับอ่ะขอเปิดอันนี้ ถ้าเปิดอันนี้ต้องไปเดือดร้อนหาเทนกะไหมอ่ะเอามาก่อน เกียร์อะไรวะเนี่ยหูกระต่ายเหรออ่ะเปิดเอาให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปตามล่าเทนกะ อ่าไอดีนี้เป็นสายการบินด้วยไงมันก็เลยแบบไม่ค่อยเป็นเน้นตำแหน่งอื่นๆแล้วแต่ว่าภาคพื้นมันโอเคนะ ภาคพื้นมันโอเคจัดๆเลยนะครับ โอ้โหไม่ออกเลยครับ เออเอาไงดีอ่ะเดี๋ยวขอดูกบนิดนึงว่ากบเก้าดาวผมขาดกี่ตัว โหขาดสองตัวอ่ะขอเปิด ลองเปิดสู้ตู้กบสักนิดนึง ลงทุนเยอะจัดเลยนะครับ อ่ะลุ้นกัน เดี๋ยวไปมารูบี้หมด เอานะของฟรีอย่าไปคิดเยอะนะ คือกระแสดาวตกก็ยังเหมือนเดิมนะอ่าเอาตามสะดวกแล้วกันนะครับเรื่องของการดองผมไม่แนะนำเพราะว่ามันไม่มีใครการันตีนะครับว่ามันจะยกยอดไปเดือนหน้าไหมคือมันจะมีแค่ของบางคนน่ะที่แบบเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ก็เป็นแค่เฉพาะบางคนนะของผมก็ไม่ได้มียกยอดอะไรมาครับก็เลย ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยมันจะโอ้โหนี่แล้วเนี่ยตองอัลตร้านะครับ อ่ะเปิดเกียร์ดีกว่า กบเดี๋ยวค่อยรอเกมแจกก็ได้ครับคือถ้าสมมติว่าทำแล้วมันไม่ยกยอดขึ้นมา โทษใครไม่ได้นะเออนะก็คืออดไปฟรีๆเลยนะครับคือด้วยความที่ว่าเข้าใจนะว่าไม่ได้ลุงอาจจะได้ลุงแค่อันเดียวก็คือการันตีว่าได้กบม่วงนะครับแล้วก็ไม่พอใจดองเอาไว้ดีกว่าคือถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นเนี่ย ก็คงดองกันเต็มไปหมดเลยนะเออนะ อ่านะครับฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไม่การันตีนะครับว่า ควรจะดองหรือไม่ควรดองครับ อ่าส่วนตัวติดรางวัลนี่เหมือนเขาตั้งใจจะกระจายแจกนะรอบนี้มันก็เลยได้ค่อนข้างจะเยอะ แต่ผมพูดมากไม่ได้เพราะว่าดันได้เยอะไงพอได้เยอะปุ๊บก็ แน่นอนครับดูเพ่งเล็งครับ เอาไงดีวะเนี่ยเกียร์ พลังโจมตีรวมตี skill ดูแล้วนอนอยากได้อันเนี้ย อ่ะอยากได้ชิ้นอยากได้ตู้นี้มากกว่าอ่ะขอสุดท้ายละ ไม่ได้ไม่เอาละ เดี๋ยวเปิด Ranger กันสักนิดนึงนะครับ เผื่อหยิบจับไปใช้โหมดอื่นๆนะเคียวกะได้มานะไปตีหอคงหอคอยครับ สวัสดีด่านบอสนะครับ โอ้โหส่วนเกียร์ ล็อกแจกแล้วก็ล็อกไม่ให้เกียร์โดนล็อกยุดอ่ะจบแล้วไม่เอาแล้วครับอ่ะเปิด Ranger กันสักนิดนึงดีกว่า คู่เทพนะอ่ะเพิ่ม rate คู่เทพนะครับ อ่ามาแล้วนะซึ่งเพิ่ม rate คู่เทพรอบนี้อาจจะออกสักสองครั้งไหม เพราะว่าพอไม่ได้มาจับคู่ตั้งแต่แรกเนี่ยบางทีมันอาจจะมาแค่สองครั้งนะอาจจะสามครั้งก็ได้แบบทิ้งทวนอ่ะสุดท้ายท้ายสุดอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นคู่เทพที่แบบบางคนอาจจะไม่อยากได้เอาตรงเพราะว่าเขา อาอาจจะ ทีมตึงแล้วอย่างนี้นะอาจจะหาตัวเบียดยากอย่างไอ้ที่หลักผมก็เหมือนกันถ้าเปิดได้ผมก็อาจจะไม่ได้ใช้เบียดยากนะครับแต่อย่างบาง ไอ ดี ของผมอะมีที่เบียดเยอะแยะเลยเออแบบตัว damage นะครับถ้าเป็น ไอ ดี หลักหรือ ไอ ดี ที่แบบ combo ผมตึงเปรี้ยมากๆอย่าง ไอ ดี สามอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะเอาไปเล่นโหมดอื่น อ่าประมาณนั้นครับ อย่างที่บอกครับว่าเห็นประโยชน์ใช้เห็นประโยชน์เปิดไม่เห็นข้ามครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับแล้วต้องไม่ไม่ต้องไปคิดแทนคนอื่นเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะว่าเวลารีวิวเนี่ยเราจะรีวิวในภาพกว้างเรายังมี ไอ ดี ที่สร้างกันใหม่ๆนะครับยังมี ไอ ดี ที่แบบเฮ้ยอาจจะสร้างมาสักพักหนึ่งแล้วหรือสร้างมาสักพักก็ใหญ่ก็ยังติดหอคงหอคอยอยู่เลยยังตี raid boss ง่อยๆอยู่เลยยังขาด damage ธาตุน้ำอยู่เลยอะไรประมาณนี้นะอ่าอันนี้คือเรียกได้ว่า หยิบจับมาใช้ประโยชน์ได้อ่าส่วนใครที่แบบเขาไม่ต้องการก็จะแบบโหดทีมโหดมากก็ตามนั้นครับ อ่าอย่างที่บอกครับว่าประชากรในเกมเยอะมากจริงและเกมก็อยู่นานนะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง เลือกฟังนะครับในสิ่งที่แบบคือมาคือถ้ามาบอกว่า อ่าโคโรโบนี้กากมันต้องอธิบายด้วยดิกากยังไงแกกกากแค่ไหนคือพอใช้คำว่ากากปุ๊บมันคือแบบไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ ใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่ากากอ่ะบอกที่กากตรงไหนไม่มี combo คือกากเลยเหรอก็ไม่ใช่เล่มก็ไม่มี combo นะครับเมื่อก่อนนอนแสงก็ไม่มี combo ทำไมติดตำนานเต็มไปหมดนะครับ อ่านะแต่ถ้าเอาตรงๆก็พูดตรงว่าอย่างเคียวกะก็ ไม่มีจุดใช้งานนะ ใน พี วี นะ เออนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างเป็นเทนกะอย่างเงี้ยเฮ้ยทะลุ damage หลัก damage พิษข้ามลึกมากอ่าซึ่งผมไปย้อนดูคลิปเนี่ยไอเอฟเฟกต์ damage อ่ะมันไม่ขึ้นก็จริงนะแต่ไอเอฟเฟกต์ skill อ่ะมันติดหัวนะมันติดหัวแล้วมันติดโคตรลึกเลยนะครับ เอออันนี้ก็เป็นเรื่องของแอนิเมชันนะเพราะบางทีมันก็ ไม่ค่อยเห็นนะครับอ่ะเปิดสองรอบครับ สรุปคือเกมแจก หนึ่งพัน รูบี้ ละลายเกลี้ยงเลยครับ อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะถ้าสมมติผมแบบสะสมรูบี้แล้วแบบพร้อมในเดือนนี้โอ้โหแต่ไม่น่าถึงได้ สามพัน ได้มา พันหกร้อย ผมเปิดเกียร์มาเท่าไหร่ละ แล้วเดี๋ยวสามสัปดาห์เดี๋ยวเดี๋ยวดู ไม่ต้องดูดิไม่พอหรอกเพราะว่าเต็มที่ผมก็จบมาร์ทสาม สี่สัปดาห์โอ้ได้ฮิมาริโอเคโอเคหน่อย เออเพื่อจะรีวิวโอ้แต่ว่ากบอ่ะเดี๋ยวเช็คกบนิดนึงนะคือน้องๆจะถามเข้ามาเยอะมากนะว่าพี่ทำไมกบเยอะมากโหแต่อะไรดีผมเล่นนานนะ แล้วก็คือเกลือก็เก็บกบเกลือก็หากบแล้วเก็บกบนะครับโอ้อันนี้คือไม่น่าจะพอนะ อ่ะได้มาประมาณนึงก็ถือว่า พอจะได้อยู่นะครับมาเสื้อดีนี้เล่นสายการบินครับนี่ อ่าบอกเลยนะครับว่า คือด้วยทิศทางอ่ะมันยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันครับว่า ตั้งรับอ่ะมันเล่นเองก็เล่นง่ายตั้งรับก็ชนะเยอะอยู่เรื่อยๆนะอย่างที่บอกครับว่า คือเขาเผลอนิดเดียวเขาป้อมแตกนะครับเล่นเองก็ง่ายมากเลยนะครับ คือคัดแค่แบบทีมที่ไม่มีการบินครับแค่นั้นพอครับโอกาสชนะสูงมากครับ คือด้วยทิศทางเขาแบบยังไม่ได้ปรับอะไรชัดเจนนะอ่ะส่วนคนที่บอกว่า เปิดให้ได้โคนี่นะครับตัวของเดือนที่แล้วนะดีกว่าโคโรโบอีกเอาตามสะดวกแล้วกันคือถ้าเกิดคิดแบบนั้นก็ก็แบบนั้นไม่ว่ากันเพราะว่าถ้าบางคนมองว่าเฮ้ยเล่นทางบินแล้วเปิดให้ได้แค่โคนี่หรือมูนของเดือนที่แล้วก็โอเคบางคนในมุมนั้นก็ถือว่าโอเคนะแต่ส่วนตัวผมมองว่า ถ้าคนที่เขาไม่ได้เล่นบินล่ะผมผมว่านะเปิด โคโรโบดูดีกว่าเพราะว่าตัวโคนี่ นะครับกับมูนผมบอกแล้วว่าเอาจริงด้วยตัว Ranger ไม่มีอะไรเลยครับมันมามีดีตรง ความสามารถนะครับอ่าความสามารถ hyper หรือความสามารถเก้าดาวนะครับแล้วก็อ่ามันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่านะครับมองในมุมนั้นคือก็ก็จริงครับมันเอามายืนขวางได้เพราะรีวิวให้ดูไปแล้วนะครับว่าใช้ประโยชน์ในจุดนั้นน่ะเกมไม่ได้ nerf แน่ๆอ่านะจากนั้นตามนั้นนะคือมันจะมีนะครับจุดตรงที่ว่าอ่าชอบเรื่องนี้พอดีครับถ้าสุดแกร่งนะออกแบบก็ โอเคนะครับ skill คืออย่างอย่างเท่เลยครับ อ่า skill นี่เหมือนจะเท่ทุกตัวเลยมั้งเนี่ยอันนี้ผมก็ปล่อยแค่นี่ครับเนี่ยผมปล่อยแค่นี้พอนี่แร่พอไหมอ่าแร่ไม่พอแร่พอก็ปล่อยครับ นี่ครับแล้วก็รอป้อมแตก <laughs> แค่นี้เลยชีวิตสบายครับ อ่าแต่ว่า บินก็จะต้องดุนิดนึงหรืออาจจะใช้บินตัวปกติที่อยู่ในตู้นะซึ่งก็ให้ดูไปแล้วนะครับว่า เล่นได้หมดเล่นได้จริงๆ อ่าวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ว่างดันลีก ตั้งใจว่าเดี๋ยวว่างจะ ลองขึ้นตำนานดูนะ ไอ ดี นี้ซึ่งคิดว่า โอ้แต่ก็เหนื่อยเพราะว่าผมไม่มีเฮือกสุดท้ายจริงๆอะอยากได้เฮือกสุดท้ายสักหนึ่งตัวนะด้วยความที่ว่า ไอ ดี ภาคพื้นของผม ไอ ดี นี้เนี่ยถ้าไปเทียบแบบทีมตึงๆที่แบบอยู่แถวๆอ่าต้นมาร์ทสองนะครับจะไปขึ้นมาร์ทหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งมากพอนะเอาจริงๆนะมันมีดีแค่ตรงที่บินนั่นแหละ อ่าฉะนั้นเนี่ยถ้าผมมีเฮือกสุดท้ายสักหนึ่งตัวก็น่าจะโอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวมีเวลาว่างจะลองดูนะครับว่าทีมแบบนี้ ขึ้นตำนานผมไม่โดนแน่ๆนะบอกไปแล้วครับว่าเรื่องเรื่องของเลเวลมีผลนะอ่าซึ่งล่าสุดก็มีคอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับ ก็ตามนั้นนะอย่างที่บอกครับเวลาเราเตือนอะไรคือเตือนมาจากข้อมูลที่ได้รับมานะครับทั้งจากฝั่งตัวเกมโดยตรงนะครับหรือนะครับจากฝั่งผู้เล่นที่แจ้งเข้ามาคือผมจะรับรู้ข้อมูลเยอะเวลาเขาเจอปัญหาอะไรอ่ะด้วยความที่ว่าไม่รู้จะถามใครถามใครไม่ได้ถามเกมก็ไม่ได้นะเขาก็เลยมักจะปัญหาเนี่ยมาถามผมก่อนผมก็เลยมักจะรู้ว่าอ๋อช่วงนี้มันมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นกันเยอะนะ อ่านะครับถ้าเกิดช่วยแก้ปัญหาได้ทันทีเลยก็แก้ได้ครับถ้าเกิดไม่รู้ก็แจ้งเกมครับทำได้แค่นั้นนะเพราะว่าผมไม่ใช่ผู้พัฒนาครับแล้วก็จะมาฝาก TKrangers เหมือนเดิมนะเราเข้าใจครับว่าทุกยุคทุกสมัยจะต้องมีคนที่ไม่เข้าใจระบบนะครับว่าฝาก TKrangers ไม่มีประโยชน์เราต้องแจ้งกันเองครับทุกอย่างต้องร่วมกัน feedback เท่านั้น อ่านะเพราะว่าญี่ปุ่นต้องการ feedback ไม่ใช่ต้องการ feedback จาก TKrangers ผมไม่ได้เป็นใหญ่อะไรขนาดนั้นเราแค่แบบมีโอกาสได้พูดคุยว่าแบบเฮ้ยแบบเนี้ยน่าสนใจนะอ่าเป็นการคุยกันโดยตรงว่าเป็นเป็นแนวแนวเสริมนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นภาพรวมแบบเฮ้ยผู้เล่นต้องการอะไรกันอยู่อ่านะครับอันนี้ก็ต้องร่วมกัน feedback นะครับแล้วก็พอถึงช่วงเวลาหนึ่งนะเขาก็จะทำนะครับอย่างที่เห็นว่าประมาณสัก สองสาม เดือนก่อนก็โอ้ปรับข้อมูลหลังบ้านเยอะมากนะแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีๆทั้งนั้นเลยครับ แต่อย่างที่บอกครับว่าอะไรก็ตามที่เกมจะทำให้มัน อ่าได้ง่ายเกินไปอย่างเช่นอยู่ดีมาอัพเวลแล้วให้เวลขึ้นง่ายกระจุยกระจายครับอ่าน้ำยานะครับน้ำยา เปลี่ยนร่าง Ranger เก้าดาวอ่ะนะครับมาแจกง่ายๆมากดได้ทีละเป็นร้อยสองร้อยหรือไม่จำกัดนะหรือซื้อขนนกครับพวกนี้เกมจะไม่ทำเพราะว่ามันจะทำให้ของมันเฟ้อนะครับคำว่าเฟ้อในเกมเนี่ยผมว่าคนที่เล่นเกมน่าจะรู้นะครับว่ามันจะส่งผลต่อการพัฒนาเกมเป็นอย่างมากเพราะว่าถ้าทุกอย่างมันขึ้นไวได้ไวตันไวปุ๊บเนี่ยโอ้โหเหนื่อยครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยอ่าตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูอีกทีนะเพราะว่ามันพอเหลือเวลาอยู่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะไปอ่าไล่แรกนะซึ่งก็ต้องใช้ auto click นะเพื่อที่จะรับขนนกรัวๆเดี๋ยวผมจะแลกอื่นๆให้มันครบก่อนนะครับอ่านะครับจากนั้นก็ประมาณนี้นะครับว่าทำไมเกมถึงไม่แบบกดเลือกได้แบบไม่จำกัดขนนกตรงนี้นะหรือจะแลกเป็นเหรียญหรือคนจะไปย่อยทิ้งก็ได้นะเพราะว่าบางคนต้องการอ่าเอาไปแลกเป็นคริสตัลนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะอ่าเพราะแต่ละ ไอ ดี ก็ไม่เหมือนกันครับอย่าง ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยก็เดี๋ยวดูก่อนถ้าสมมุติผมมองว่าเอ่อเอาไปย่อยเป็นคริสตัลนะครับ อ่าหายไปไหนแล้ว อ่านี่เหรียญตานะสมมติผมแบบว่าอยากจะแลกเลยแม็กได้เก้าเก้าเก้านี่ผมก็เพิ่งรู้นะสมมติว่าแบบเฮ้ยแลกไปคุ้มไหมอ่าคุ้มก็แลกครับไม่คุ้มก็ไม่แลกครับหรือบางไอดีแบบต้องการจะใช้ขนนกเตรียมไปวิ่งอย่างผมเนี่ยมีมีผมก็จะไม่ได้แลกขนนกหรือไม่ก็อาจจะแลกไว้รออนาคตหรือจะยังไงก็ได้นะฉะนั้นเนี่ยแต่ละไอดีไม่เหมือนกันจริงๆอ่าชอบอะไรมีความแตกต่างครับบางตัวพอนำไปหยิบจับไปใช้ได้ดูรีวิวแล้วกันจะได้รู้นะครับว่าเฮ้ยเราจะไปใช้ในทิศทางไหนครับหรือถ้าจะรอแบบโตโหดๆจริงๆเลยก็ได้นะครับอาจจะแบบสองปีอ่าออกมาสัก สามสี่ ตัวแล้วเราก็เปิดไม่ได้เลยนะครับสองปีหมายความว่าเราจะไม่มี Ranger เล่นเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยผมถึงมองแบบนี้ว่าไอ้พวก Ranger ที่มันจะเป็นแบบว่าอ่าตัวที่พาเราไปถึงฝั่งนะช่วงเวลานั้นๆนะมันควรจะต้องมีนะฉะนั้นนะอย่าไปฟังไอ้คนที่แบบไอ้นี่กากไอ้นั่นกากไอ้นี่ไม่ดีอย่าไปเปิดไม่คุ้มอย่าไปปั้นครับบางคนเขาไม่มีกลายเป็นไม่มี Ranger เล่นเลยนะเออฉะนั้นเนี่ยคิดก่อนอ่านะอาจจะเชื่อเขาก็ได้ครับกากกากแบบไหนก็ฟังดูว่ามันกากเพราะอะไรกากแบบไหนถ้าเราเห็นว่ากากจริงก็ไม่ต้องเปิดแต่ถ้าเกิดเห็นประโยชน์นะไปเติมไปจัดได้เลยครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับเจ้น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็รับเติมเกมมากกว่า ห้า ปีแล้วนะอาจารย์ปลอดภัยไว้ใจได้นะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับอ่านะครับทางร้านมีการกดแพ็คให้ได้นะสำหรับ Android ครับก็สามารถที่จะไปจัดได้เลยนะครับส่วนบริการโปรแกรมจำลอง ยู จี โฟร์ นะมีหลาย ไอ ดี ครับอย่าเล่นอุปกรณ์เดียวนะสอบถามรายละเอียดครับเกมไหนรองรับบ้างทำอะไรยังไงครับแต่ลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับเจ้น้ำการค้า Top Center ปลอดภัยเปิดรวดเร็วอ่ะใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยครับอ่ะขอให้โชคดีในวันปิดลีก พี วี พี ครับอย่างที่บอกครับคิดและวิเคราะห์ให้ดีนะครับอ่าไม่อยากให้แยกแยะนะไม่อยากให้ถึงตรงนั้นนะคิดและวิเคราะห์ให้ดีว่าทีมขาดอะไรต้องการจริงไหมอ่ากบวัตถุดิบมีเยอะไม่มากพอก็จะข้ามก็ได้แต่ถ้าเกิดมีพอมีพอเห็นประโยชน์ก็หยิบจับนำมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะครับอ่าเราอาจจะเปิดตามล่ากันสักนิดนึงก็ได้หรือไม่ตามล่าเอาตามความชอบครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ